ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Turter Dev นะครับ ในหัวข้อวันนี้นะครับ เราก็จะมา พูดกันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้ง ตัว Wordpress นะครับสำหรับ ติดตั้งในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเป็นการแนะนำการติดตั้ง ในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาเจาะ ส่วนต่างๆนะครับของระบบหลังบ้าน Wordpress นะครับ ว่ามี การทำงานอะไรบ้างนะครับ ส่วน ตรงไหนทำงานยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปในหลังบ้านที่เราได้ทำการติดตั้งนะครับ เมื่อเราได้ เข้ามาในสู่ตัวระบบหลังบ้านของ Wordpress นะครับ ก็เราก็จะมี ส่วนนะครับ แบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนที่เป็นส่วนของเมนูนะครับสำหรับการจัดการต่างๆ มีส่วนของ ตรงนี้นะครับ เป็นส่วนที่เราสามารถกดเข้าไปดูเว็บไซต์ ไปดูหน้าเว็บไซต์ของเราได้นะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่เราสามารถจัดการ ลากนะครับ เพื่อจัดการมุมเพื่อให้เราดู อาจจะดูความเคลื่อนไหวของเว็บนะครับเนี่ยครับว่ามีการโพสต์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถสร้างฉบับร่างได้นะครับ ปรับแต่งนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆให้เลือกนะครับ แล้วก็มีในส่วนที่เป็น ปุ่มล็อกเอาท์นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูไล่เรียงทีละเมนูเลยนะครับ อันนี้ก็เมื่อเราคลิกในส่วนของเมนูหน้าควบคุมนะครับ ก็จะ โชว์อย่างที่ทุกท่านเห็นนี้เลยนะครับ ก็เป็นการจัดการต่างๆนะครับ เมื่อเราคลิกมาส่วนอัปเดตนะครับ การอัปเดตก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตทั้ง Wordpress นะครับ ปลั๊กอิน แล้วก็ธีมนะครับ ก็เมื่อ Wordpress นะครับ มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ ทุกท่านก็สามารถกดอัปเดตได้จากตรงนี้เลยนะครับ สามารถ คลิกนะครับเช็คเวอร์ชันได้นะครับสามารถเช็คตรวจสอบเวอร์ชันนะครับว่า Wordpress ที่เราใช้อยู่เป็นเวอร์ชันปัจจุบันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ส่วนต่อมานะครับ ถ้ามีปลั๊กอินนะครับ ถ้าเราติดตั้งปลั๊กอินก็จะมีในส่วนที่ การอัปเดตปลั๊กอิน แล้วก็อัปเดตธีมนะครับ อันนี้ธีมที่ผมใช้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่เลยนะครับ ตั้งแต่ที่คลิปที่แล้วที่ติดตั้งธีมก็ยังใช้ตัวธีมตัวเดิมอยู่นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนอันนี้ก็เป็นในการอัปเดตต่างๆนะครับ มาในส่วนของเรื่องนะครับ เมนูที่เป็นเรื่องตรงนี้นะครับ ก็จะมี เรื่องทั้งหมดก็คือตัวที่เป็นในส่วน ที่เราเขียนนะครับ เขียนบทความต่างๆ ก็จะขึ้นมาให้เราสามารถดูเลือกได้นะครับ ว่าเราอยากดูบทความไหนนะครับ แล้วก็มีสามารถ ทำเป็น checkbox แล้วก็เลือกอาจจะแก้ไขหรือย้ายไปยังถังขยะก็ได้นะครับแล้วเราก็กดนำไปใช้ ในหัวข้อตรงเรื่องนี้เราสามารถเขียนเรื่องได้นะครับ ก็คือเขียนคอนเทนต์ ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมก็จะลองทำให้ดูนะครับ ผมจะเขียน hello WordPress อันนี้คือหัวข้อนะครับ สวัสดี นะครับ WordPress ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หัวข้อเรื่องนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเนื้อหาเราสามารถพิมพ์เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของเนื้อหาเนี่ย ก็จะมีนะครับเป็นเมนูนะครับ เพิ่มบล็อก แก้ไขต่างๆ ย้อนกลับนะครับ แล้วก็มีให้เลือกเราเลือก อื่นๆนะครับทำเป็นขีดค่าก็ได้นะครับ ขีดค่า แบบนี้ครับ หรือจะแก้ไขเป็นตัวอักษร เลขยกกำลังก็ได้นะครับ แล้วก็สีตัวอักษรก็สามารถปรับได้ครับ อันนี้ก็เป็น ตัวพื้นฐานนะครับที่ ตัว WordPress ได้ให้มานะครับ เรามาดูในฝั่งขวามือบ้างครับ ในฝั่งขวามือนะครับก็จะมีปุ่ม Save Draft นะครับ แล้วก็กดดูก่อนก็คือเป็นการให้เราไปดูในส่วนหน้า ตัวที่เป็นส่วนของ Desktop ส่วนที่เป็นแท็บเล็ตแล้วก็ส่วนที่เป็นมือถือนะครับ ว่าหน้าเว็บเนี่ย เมื่อเราพิมพ์เนื้อหาคอนเทนต์เนี่ยแล้วมันจะมีการแสดงผลยังไงนะครับ เราก็สามารถกดดูได้ อันนี้เมื่อผมกดดูนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเลยครับมีหัวข้อนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็เป็นส่วนอื่นๆนะครับ ที่มาจากตัว widget ตัวธีม WordPress นะครับ ก็สามารถไปปรับแต่งได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ตัวเมื่อเรากด ตัว Preview นะครับ ยังตัว WordPress ยังไม่ทำการ โพสต์นะครับ หรือว่า เปิดให้ทุกท่านได้เห็นให้คนภายนอกได้เห็นเป็นสาธารณะนะครับ เมื่อเราอยากต้องการให้คนอื่นนะครับ เห็นแบบเป็นสาธารณะก็สามารถกดเผยแพร่ได้เลยครับ ตัวคอนเทนต์ของเราก็จะไปโชว์ในหน้าเว็บนะครับ ก็สามารถทำได้ครับ แล้วก็ในส่วนต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นการเผยแพร่นะครับ สามารถ เอาเป็นแบบส่วนตัวนะครับ เห็น เฉพาะผู้คุมและผู้เขียนนะครับ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ เราสามารถตั้งวันเดือนปีนะครับ ที่ให้ ตัวคอนเทนต์ของเรานะครับ โพสต์วันไหนวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ รูปแบบ เรื่องก็จะเป็นแบบไหนครับ เป็นคลังภาพนะครับ หรือเป็น แบบลิงก์เป็นสาธารณะ เป็นการสนทนา หรือเป็นไฟล์ หรือ เป็นไฟล์วิดีโอ หรือไฟล์เสียงนะครับ ก็สามารถ จัดรูปแบบเรื่องได้นะครับ แล้วก็ปัก หมุดไว้บนสุดของบล็อกก็ได้นะครับ หรือจะทำ ติ๊กว่าเป็นรอตรวจสอบก็ได้ อาจจะย้ายไปถังขยะเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของลิงก์ถาวรก็คือเป็นลิงก์ เมื่อ เรา ได้โพสต์นะครับ หรือเผยแพร่ตัวคอนเทนต์ของเราไปนะครับ ลิงก์ถาวรก็คือลิงก์ตรงต่อท้ายจากชื่อเว็บไซต์ของเรานั่นแหละครับ ก็คือลิงก์ที่เราสามารถจัดการแก้ไขได้นะครับ อันนี้ผม Hello World ก็คือมาจากตัวนี่ครับ ตัวหัวข้อนะครับ ถ้าเราพิมพ์ภาษาไทย ก็ ตัว WordPress ก็จะเอาภาษาไทยมา ทำเป็นลิงก์ให้เรานะครับ สวัสดี WordPress นี่ครับ เมื่อเรากดดูนะครับ อ้าว อ๋ออันนี้เรื่องนี้มันได้ทำการอันนี้ไปแล้วครับ จัดการเอาตัวลิงก์จาก เดี๋ยวมันจะมีในเมนูต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่เราสามารถสร้างหมวดหมู่ได้นะครับ สร้างหมวดหมู่เราก็สามารถ เรียกว่า สามารถ select ได้เลยนะครับว่า เนื้อหาเนี้ยอยู่ในหมวดหมู่อะไรนะครับ ก็สามารถเลือกสร้างได้จากตรงนี้ เลยนะครับ แล้วก็มีป้ายก็คือการแท็กนะครับ เป็นแท็กของแต่ละ คอนเทนต์นะครับ ให้ผู้อื่นสามารถคลิกแท็กแล้วเข้ามาเจอเนื้อหาต่างๆในแท็กนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม รูปประจำเรื่องได้ แล้วก็มีการเกริ่นนำนะครับ การสนทนาก็คือเมื่อกี้ ในหน้าที่เราเปิดไปเพื่อดูพรีวิวนะครับ มันจะมีในส่วนที่เป็นคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ก็เราจะอนุญาต ให้แสดงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ไหม ถ้าเราไม่ต้องการเราก็เลือกออกนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดดู นี่ก็จะโชว์ในส่วนของแท็บเล็ตนะครับ มือถือ จะแสดงแบบนี้ นะครับ สามารถกด preview ดูได้ อันนี้ก็เป็น preview ปกตินะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในส่วนของที่เป็น เมนูนะครับในส่วน ที่เราคลิกเข้ามาเพื่อจะสร้าง เขียนเรื่องใหม่นะครับ อันนี้ก็ เช่นเดียวกันครับเข้าหน้าเพื่อจะเขียนเรื่องนะครับ แล้วก็มีหมวดหมู่เราก็สามารถตั้งชื่อหมวดหมู่ได้นะครับ ผมตั้งชื่อว่าหมวด IT นะครับ IT อาจจะใส่เป็นข้อความหรืออะไรก็ได้เหมือนคำอธิบายนะครับ ใส่คำอธิบายได้หมวดหมู่หลักคืออะไรนะครับ อันนี้เหมือนเป็นแบบ เรียกว่ายังไงดีเป็น เหมือนแท็ก เรียกว่าแท็กไหม เป็นเหมือน URL นั่นแหละครับเป็นแท็ก URL นะครับเมื่อเขา ต้องการคลิกเข้ามาเราก็สามารถเข้ามาในส่วนนี้ได้นะครับก็ลองกดสร้างดู นี่ผมได้สร้างหมวดหมู่นะมาแล้วครับเพิ่มหมวดหมู่ IT นะครับ แล้วป้ายกำกับก็เป็น พวก แท็กนั่นแหละครับแท็กแบบสามารถ ให้ผู้ใช้กดแท็กตัวนั้นมาแล้วก็จะมาโชว์คอนเทนต์ทั้งหมดนะครับก็มีประมาณนี้ แล้วก็ สามารถเพิ่มนะครับเพิ่มไฟล์รูปภาพได้นะครับ สามารถเพิ่มไฟล์รูปภาพได้ก็สามารถ เอาไฟล์มาใส่ได้นะครับผมมาใส่ตัวนี้เลยกัน ก็คลิกไฟล์มาใส่หรือจะลาก เปิด โฟลเดอร์แล้วก็ลากลงมาได้เลยนะครับ ในส่วนของหน้าก็คือเราสามารถ สร้างหน้าได้นะครับสร้างหน้าเว็บนะครับจัดการหน้าเว็บ นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นนะครับว่าเมื่อมีคนล็อกอินเข้ามาแล้วเขาก็มาแสดงความเห็นก็จะมี เด้งมาในส่วนของคอมเมนต์นะครับความเห็นนะครับ แล้วก็มาในส่วนต่อไปก็เป็นรูปแบบนะครับรูปแบบก็ เราสามารถ คลิกเลือกธีมที่เราต้องการได้นะครับแล้วก็ ดูรายละเอียดธีมนะครับ ดูตัวอย่างก็ได้ นี่ผมลองกดดูตัวอย่างตัวธีม นี้ดู เราก็จะเห็นว่า เขา มีการแสดงผลยังไงนะครับ เพิ่มอัตลักษณ์ได้ เดี๋ยวเรามาเจาะ ลึกกันอีกที นะครับอันนี้ผมใช้ตัวที่เป็น 20 21 นะครับ เขาก็มีหลาย 20 ให้เราเลือกหรือเราสามารถเพิ่มธีมใหม่ก็ได้นะครับ เราก็เลื่อนดู มีธีมไหนน่าสนใจบ้างแล้วก็สามารถติดตั้งไปได้นะครับ เดี๋ยว เรื่องธีมก็ไว้อีกวิดีโอหนึ่งนะครับ ต่อมาในการปรับแต่งนะครับ การปรับแต่งนะครับเราก็สามารถเพิ่มโลโก้เว็บของเราได้นะครับ ผมขอหาโลโก้ผมอาจจะโลโก้นี้แล้วกัน แต่ละเวล ครับ เราก็สามารถใส่โลโก้เว็บ ของเราไปได้นะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งชื่อเว็บนะครับ แล้วก็ ตั้ง ตัวชื่อเว็บเนี่ยก็จะเป็นตัวในส่วนของ title นะครับ title ข้างบน นะครับ เราสามารถแก้ไขได้ แล้วก็ใส่ไอคอนนะครับ ไอคอนเข้าไปได้ด้วย ไอคอนก็จะเป็นตรงนี้ครับ เราสามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ครับ เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้จะเป็นโลโก้ XAMPP ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโลโก้ Laravel แล้วนะครับ เราสามารถกดเผยแพร่ได้ ก็เมื่อเรากดก็จะแสดงผลตามนี้เลยนะครับ ต่อไปในส่วน widget นะครับ widget ก็จะเป็นในส่วน เมื่อกี้ครับที่เราเห็นว่าตัว footer นะครับ เดี๋ยวไปเปิดอีกแท็บหนึ่ง เนี่ยครับ footer นะครับจะมีการ search นะครับ มีเรื่องล่าสุด และมีความเห็นล่าสุดก็คือมาจากตัว widget เนี่ยนะครับ ก็คือ widget footer นะครับ ตรงนี้ เขาได้ทำการเอาตัวค้นหามาใส่นะครับ เรื่องล่าสุด เราก็สามารถเอา อาจจะลากปฏิทินไปใส่ด้วยก็ได้นะครับ หรือมีส่วนอื่นๆ เราก็สามารถไปใส่เพื่อจัดการให้ หน้าเว็บเราดูแบบสวยงามขึ้นมาอีกก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ก็เมื่อกี้ผมลากปฏิทินมาปฏิทินก็จะมาโชว์แล้วนะครับ ในส่วนของเมนูนะครับ เราสามารถสร้างเมนู ได้นะครับ ก็ให้เราตั้งชื่อเมนูนะครับ อันนี้ผมก็เขียนเป็น test แล้วกัน test เมนู test เมนู นะครับผมทำการสร้างเมนู การสร้างเมนูนะครับ เราก็สามารถเอาหน้าต่างๆนะครับ มาสร้างเป็น เมนูได้นะครับ แล้วก็เอาเรื่องมาสร้างเป็นเมนูได้นะครับ หรือจะ เราสร้างหน้าหนึ่งแล้วเราได้ ลิงก์มา1ตัวเราก็เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเลือกจากหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่เมื่อกี้ผมมีหมวดหมู่ IT เราก็เพิ่มเข้ามาได้นะครับ โดย เมนูนะครับ ถ้าเรา อยากได้แบบเป็นเมนูย่อยนะครับ จาก ส่วนหน้าสมมุติผมมี เอาเพิ่มอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าแรก อันนี้คือหน้าแรกใช่ไหมครับ แล้วในส่วนของหน้าตัวอย่างผมอยากได้หมวดหมู่ IT อยู่ ข้างใน ก็คือผมสามารถเลื่อน คลิกแล้วก็ลากเลื่อนเข้ามาเพื่อย่อหน้าเข้ามา ในส่วนของ IT เนี่ย ที่เป็นหมวดหมู่ IT ก็จะเป็นในส่วน เมนูย่อยนะครับของหน้าตัวอย่าง เราก็สามารถจัดการ ที่อยู่นะครับ ที่จะให้มันไปโชว์นะครับ ให้เมนูนั้นไปโชว์ นะครับ ก็สามารถเลือกได้ แล้วกดบันทึกไป เมื่อเรากดบันทึกนะครับ เราลองมาดูในหน้าหลักดูเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ ว่ามีเมนูขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นหน้าแรก ส่วนหน้าตัวอย่างปุ๊บก็จะมีส่วนเมนูย่อยก็คือ IT นะครับ ถ้าเป็นธีมอื่นๆนะครับ เราจะเห็นภาพชัดกว่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวลองหาธีมอื่นมาลองดูกันนะครับ ต่อไปในส่วนของพื้นหลังนะครับ เราสามารถปรับแต่งเลือกพื้นหลังเลือกสีใส่รูปภาพได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวแก้ไขธีมนะครับ ถ้าหากทุกท่านแบบเฮ้ย ตรงเมนูนี้ มันแสดงผลไม่โอเค แล้วก็มาแก้ไขนะครับ โดย เลือกดูที่ไฟล์ต่างๆนะครับ ก็จะมีหัวข้อบอกเลยครับว่า ส่วนล่างธีม ส่วนหัวธีมนะครับ เทมเพลตหลักอะไรเงี้ยครับ ก็เข้ามาได้ วันนี้ก็จะเป็นไฟล์ CSS ครับ เทมเพลตหลัก เราก็สามารถมาแก้โค้ดนะครับ ได้ นี่ก็เป็นในส่วนของถ้าเราอยากจัดการนะครับ จัดการตัว เทมเพลตนะครับ ก็ในส่วนต่อไปนะครับ เราก็สามารถ มาติดตั้งนะครับปลั๊กอินนะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูในส่วนของ ปลั๊กอินได้นะครับ เพื่อ จะ อำนวยความสะดวกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนโค้ดเองอะไรเองนะครับ ก็ ไปสามารถเพิ่มปลั๊กอิน นะครับที่เราต้องการได้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับมีปลั๊กอินที่เขาแนะนำมาให้ แล้วก็มีปลั๊กอินยอดนิยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำ SEO นะครับ หรือจะเป็นแบบ Classic Editor อันนี้ก็ เป็นปลั๊กอินที่น่าสนใจนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ มีการ ดับพัทนะครับ เก็บ backup ไฟล์นะครับ Super Cache นะครับ Clear Cache อันนี้ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ หากเราต้องการติดตั้งก็สามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับ ก็นี้เป็นตัวแก้ไขปลั๊กอินนะครับ ก็คือตัวเข้ามาแก้ไขไฟล์เมื่อกี้นะ แล้วก็เป็นในส่วนของผู้ใช้เราก็สามารถเพิ่ม ผู้ใช้เข้าไปได้นะครับ หาก เรามีทีมนะครับ อาจจะแบ่งบทบาทหน้าที่ได้นะครับอาจจะเป็น แอดมินนะครับ เป็นผู้เขียนหรือผู้ควบคุมนะครับ ก็ลองมาดูในส่วนของเมนูนี้ได้ ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ชื่อที่ต้องการ ให้แสดงนะครับ อีเมลนะครับ ในการล็อกอินเข้ามานะครับ ก็ ลองมาดูได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ว่า เราต้องการ เฉดสีแบบไหนนะครับ แล้วก็เลือกภาษานะครับ แล้วก็แก้ไขชื่อนามสกุล นะครับชื่อที่ต้องการแสดง อีเมลต่างๆ เว็บไซต์นะครับสามารถใส่ข้อมูลเข้าไปได้นะครับ มาในส่วนของเครื่องมือครับ เครื่องมือก็จะเป็นแบบ การตรวจสอบเว็บนะครับ ดูข้อมูลเว็บต่างๆนะครับ อันนี้นำออกข้อมูลส่วนตัว ลบข้อมูลส่วนตัวนะครับ ต่อมาครับเป็นในส่วนของการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ย เมื่อเราเข้าไปในส่วนของทั่วไปเนี่ย เราก็จะเจอนะครับที่เป็นในส่วนของ ชื่อเว็บนะครับที่เราต้องการแสดง นะครับ ก็คือตัวส่วน title นั่นเองครับ แล้วก็คำต่อท้ายนะครับ ขออภัยครับ ชื่อเว็บก็คือ ชื่อนะครับ ชื่อที่เราต้องการ ตรง title นั่นแหละครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจะต่อท้าย ต่อจากตัวชื่อเว็บมาอีกนะครับ แล้วก็ ที่อยู่นะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ อีเมลนะครับ แล้วเลื่อนลงมาก็จะเป็นในส่วนของภาษาของเว็บนะครับ เขตเวลา เราก็สามารถตั้งได้นะครับ รูปแบบวันที่ต้องการให้แสดงนะครับ ก็ สามารถเลือกได้หรือ customize เองก็ได้นะครับ รูปแบบการแสดงเวลานะครับ ก็มาเลือกได้ ต่อมาในส่วนของการเขียนนะครับ การเขียนก็อันนี้ก็จะเป็นการ ส่งเรื่องผ่านเมลนะครับ เลือกหมวดหมู่อะไรได้นะครับ การอ่านก็แสดงหน้าแรกของคุณนะครับ ให้เอาเพจไหนไปแสดงหน้าแรกนะครับ ก็ลองมาเล่นลองใช้งานดูนะครับ อันนี้การสนทนาก็สามารถแบบ ผู้ใช้คนไหนที่จะต้องการแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ให้ ลงทะเบียนก่อนเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ก่อนจะแสดงความเห็น เราก็สามารถมา ติ๊กเหมือนเป็นการ ติ๊กสิทธิ์ต่างๆนะครับ ในการเข้าใช้นะครับ เข้ามาลองอ่านดูนะครับ มาในส่วนของสื่อนะครับ สื่อเมื่อเราเพิ่มรูปภาพเนี่ย เราต้องการให้รูปภาพขนาดใหญ่ กว้างสุดได้เท่าไหร่นะครับ สูงสุดได้เท่าไหร่ ขนาดกลางเท่าไหร่นะครับ หรือขนาดเล็ก เราก็สามารถ มาคัสตอมตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ถาวรก็เป็นเมื่อกี้ครับที่ผมได้พูดไปในหน้า เขียนเรื่องนะครับ ในสร้างเรื่องนะครับ ก็เราสามารถต้องการให้ URL ของเราอะ โชว์แบบไหนนะครับ เมื่อกี้มันก็จะโชว์ที่เป็น โดเมนของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วย my web blog นะครับ แล้วก็ตามวันที่ของโฟลเดอร์นั้น นะครับ เราก็สามารถหรือเราไม่ชอบเราอาจจะเอาเป็นชื่อเรื่องเลยนะครับ มันก็จะ มีชื่อเรื่องเป็นชื่อเรื่องก็คือเอาจาก ตัว หัวข้อนะครับมา เป็นตัวลิงก์ URL ให้เรานะครับ หรือเราอาจจะไม่อยากได้เราอยากทำเอง custom เองก็สามารถทำได้โดยเขาจะมีป้ายกำกับอยู่ข้างล่างให้เราเลือกนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นความส่วนตัวนะครับ แล้วก็ หมดแล้วครับ สามารถย่อขยายเมนูได้นะครับ หรือเราจะเลือกจากส่วนตรงนี้ก็ได้ครับ อาจจะมีสร้างใหม่ ก็อาจจะเป็นเรื่องสื่อหน้าผู้ใช้อะไรก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับเมนูนะครับ รายละเอียดต่างๆของระบบหลังบ้าน นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องการติดตั้งธีม การ ดาวน์โหลดธีมเดี๋ยวผมพาไปดูลองโหลดธีมมาติดตั้งสักหนึ่งตัวดีกว่า ผมไม่เอาธีมที่ WordPress ให้มา ผมอยากได้ธีมใหม่นะครับ เพราะว่าธีมที่ให้มามันดูไม่สวยงามนะครับ ผมก็เลื่อนหาธีมที่ผมสนใจนะครับ ผมชอบธีมนี้ นะผมลองกดดูก่อน มันก็จะแสดงอ๋อนี่เป็นเว็บบอกมีโลโก้ตรงนี้นะครับ มีรูปภาพนะครับ แล้วก็ ดูรายละเอียดคอนเทนต์ได้อ๋ออันนี้น่าสนใจ ผมโอ้มีให้ดาวด้วยนะครับ เป็น4ดาว 4ดาวครึ่งนะครับผมชอบอันนี้ผมก็กดติดตั้งได้เลยครับ แล้วก็รอตัวธีมทำการติดตั้งสักครู่นะครับ หากท่านไหนนะครับที่แบบ ธีมที่ WordPress มีให้โหลดน้อย มีให้ติดตั้งน้อย ก็สามารถเข้าไปซื้อนะครับในตัวเว็บไซต์ Theme Forest นะครับ ก็สามารถซื้อมาติดตั้งได้นะครับ ก็ลอง ไปเข้าไปใช้งานดูนะครับ อันนี้ผมกดใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับธีมได้ติดตั้งให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองเข้าไปดูในหน้า เว็บเราก่อน เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของวิดเจ็ตนะครับ เราก็สามารถเข้าไปปรับแต่ง ได้จากส่วนเมื่อกี้นะครับ โอ้ดูดีขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนเมนูนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ ไม่พบอะไร เพราะว่าในหมวดหมู่นี้ผมไม่ได้ตั้งค่าไว้นะครับ อ่านเพิ่มเติม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว เราลอง มาปรับแต่งสักนิดหนึ่งนะครับ ปรับแต่งเว็บไซต์สักหน่อย ผมอาจจะ อยากใส่โลโก้ ผมเพิ่มรูปโลโก้แล้วกัน เอา Laravel เนี่ยแหละ ผมก็เลือกใส่มานะครับ Crop Image โอ้รูปภาพใหญ่ อันนี้เราต้องไปปรับแต่งสักนิดหนึ่งนะครับ ไปลดขนาด ลองเผยแพร่ไป โอ้โลโก้ใหญ่ไปเราต้องไปปรับ ลดขนาดรูปภาพลงอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ลองไปปรับแต่งลองเล่นลองใช้งานดูนะครับ เดี๋ยว เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ